สวัสดีครับทุกท่านมาอีกครั้งนะครับ มาพบกับช่องตะวัน อี พี นี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง อี พี ที่สิบเอ็ด ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปด ซึ่งหน้าแรกนะครับก็เป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนเท่านั้น ไม่น่ามาในสองตัวบนของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับที่หลักสิบหน่วยบน สี่มาอยู่หน่วยบนดับหลุดไปนะครับ สลากรัฐบาลออกสาม สอง สี่ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้ห้างวด รวมเป็นเจ็ดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมีตัง ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ แอดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ปลอดภัยในทุกที่นะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกที่นะครับที่เราอยู่นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับเพื่อให้ปลอดภัยกัน หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาให้สามดับล่าง สลากรัฐบาลออกสองหกสามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลังที่ผ่านมา ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วเจ็ดงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมีตัง ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลัก สี่ไม่ควรมาในสองตัวล่างในงวดนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับบนกันนะครับ เป็นเลขดับสองหลัก ให้ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ของแอดเฉินหลง เจ เค ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับหลุดไปทั้งสองงวดเลยครับ ซึ่งจะดับหลุดที่หลักร้อยนะครับทั้งสองงวด ส่วนหลักหน่วยดับผ่านได้สองงวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ก็ให้มาแล้ว สำหรับวันนี้ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนในคลิปเป็นเสียงฝนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบน รอบนี้คลิปนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเฉินหลง เจ เค ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ให้สามดับล่างทั้งสองงวด ซึ่งในงวดล่าสุดให้สามดับล่าง สลักออกสองหกดับล่างผ่าน จริงๆแล้วก็ดับผ่านมาหลายงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ให้ห้าให้ห้าดับล่างทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ ซึ่งจะให้สูตรเด่นล่างมาสองสูตรนะครับ ล่างหนึ่งและล่างสอง เลขตัวไหนที่ไม่มีจะถือว่าเป็นเลขดับล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่าง ดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับ ส่วนเด่นล่างก็มีเข้าบ้างมีหลุดบ้าง สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก ศูนย์ไม่น่ามีในสองตัวล่าง จากนั้นเรามาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับ สามดี คัดดิจิตของแอดริมู งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับบนสามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไปสามงวดนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดลิมู ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับบนทุกหลัก ศูนย์ไม่น่ามาในสามตัวบนนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับหลักหน่วยบนกัน เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับให้มาหนึ่งตัว ของแอสตังพาปังรวย งวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักหน่วยบน สี่มาอยู่หน่วยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สิบสามงวดที่ผ่านมา ดับหน่วยบนหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้สิบเอ็ดงวดนะครับ สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น เก้าไม่ควรมาที่หลักหน่วยบน สูตรของแอสตังพาปังรวย จากนั้นมาดูดับแต้มบนกันนะครับดับแต้มหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน เป็นแต้มที่ไม่น่ามาในสามตัวบนของแอดมุก งวดที่ผ่านมาให้แต้มหนึ่งแต้มสามดับแต้มบน สลับออกเท่ากับแต้มเก้าสามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติย้อนหลัง ดับแต้มบนหลุดไปสองงวด ดับแต้มบนผ่านได้สิบหกงวด รวมเป็นสิบแปดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมุก ให้แต้มหนึ่งแต้มห้าให้แต้มหนึ่งและแต้มห้าดับแต้มบน หลังจากที่ดูดับแต้มบนกันแล้ว รอบนี้มาดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นดับแต้มสองตัวบนของแอดมุก งวดที่ผ่านมาให้แต้มสามแต้มห้าดับแต้มสองตัวบน สลับออกเท่ากับแต้มหกสามารถดับแต้มสองตัวบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังดับแต้มหลักสิบหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมดหกงวดติดด้วยกัน สำหรับคนนี้แอดมุก ให้แต้มสามแต้มเจ็ดให้แต้มสามแต้มเจ็ดดับแต้มหลักสิบหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นเรามาดูการเจาะเลขดับสองตัวบน การเจาะเลขดับสองตัวล่าง ซึ่งเป็นเลขดับตรงๆสิบชุดด้วยกัน ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถเจาะ ดับบนล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ แอดต้องย้ำนะครับว่าเป็นเลขดับตรงๆของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ สำหรับคนนี้อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เจาะเลขดับสองตัวบนตรงๆมีเลขดับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า นะครับ ส่วนการเจาะเลขดับสองตัวล่างตรงๆมีเลขดับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 และ เก้า แปด นะครับ เป็นการเจาะเลขดับสองตัวบนล่างตรงๆ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่ สิบเอ็ด มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันนะครับ ปังๆรวยๆกัน โชคดีทุกท่าน โชคดีในทุกสถานที่นะครับ แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ ให้กำลังใจทุกคน สวัสดีครับ